แม่ย่าเอาฟักทองมาฝากพี่น้อง ป๊าด ลูกบักใหญ่หนึ่ง คือเป็นตาแซ่บคักแท้ นางภาสินึ่งกินก่อน เบิ่งพู้นน่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องจ้า นึ่งฟักทองแซ่บๆ จ้า นึ่งฟักทองโรยน้ำตาลแซ่บๆ จ้า นี่แกงหน่อไม้กินเล่นพร้อมพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ นึ่งออกมาฮ้อนๆ เลยค่ะ หวานมันหวานมันจ้า มาเด้อค่ะเด้อ อย่างแซ่บเลย นางภาชอบกินนึ่งบักอึค่ะ นึ่งกินเล่นก็แซ่บเด้อค่ะ เป็นเนื้อนุ่มนะคะ มันๆ นะจ้า หวานมันค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก่อนแก้วก่อนคำนางภานี่เพิ่นสิชอบเฮ็ดน้ำเชื่อมเด้พี่น้อง แล้วก็ราด แล้วทีนี้เพิ่นก็สิเอาน้ำกะทิใส่ เพิ่นชอบกินแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้กินแหน่นาวึงว่าซั่น เฮ็ดแล้วบ่แซ่บแหม เพิ่นสิชอบว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่เลยนะจ๊ะ ก่อนแก้วก่อนคำนางภาเพิ่นยังว่า คือชอบกินหัวเผือกหัวมันผลไม้ว่าซั่นว่า โอ้ย ชาติก่อนคือสิเป็นพระฤาษีเนาะว่าซั่น แต่ว่าถ้าให้กินข้าวเนี่ยก็กินบ่ได้หลายเด้พี่น้อง กินสองสามคำแล้วก็อิ่ม แต่ว่าถ้ากินผลไม้หรือว่านึ่งเผือกนึ่งมันนึ่งบักอึจั่งซี้ นางภาก็กินได้หลายเด้ค่ะ นึ่งฟักทอง หวานมันค่ะ